เอามีตังมีตังไม่ม่ทำไม่หลวาก็อยู่เงีเวลากลับมาซ่อมเลยโอ๊ยเอแล้วเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าซ่อมใหม่โอเคอะไรหน้าสงสัอะไรเนี่ยบไปมาบ้านท่เองบ้านไม่เหมือนเมื่อกี้มเอาสมมุติเอาตังเข้าไปข้างในอะไรกันข้างโอ้ยนี่ มียัน่อยเองเป็นรัฐราชกาพันเมืองเองก็มีอย่างพี่นี่แหละดูคไฟดูคมไปโอ้ยตาคึงเมื่อใช้แสงสีคิ้วให้ใหญ่ดฉันบอกแล้วันกน้องอีกมาแวก็ัอเทย พี่มันสิงพี่มันสิงขอบกระดานตรงนี้เสียงเนี้ยไม่มีเสียงใครหรอกน้องสาวชเองช่าอีก้เอินอีกีชกชกรู้จักไหมกำลังดังสุดตอนนี้เนี่ยไปเห็นไปีไม่ใช่น้องสาวน้องสาวออกไปดูไปหน่อยเออออกไปดูเออออกทางออกไปไปขอเพลงเขาได้ เด็กแม่งเลยนะของแม่ของแม่โง่กันเลยคืนนอนเลยล่ะหัวใจอ้โหพี่บอกมานี้มานี่มานี่โอ้โหรับพอมกันเลยแล้วกันนะคะไว้ดีเลยโอเคค่ะมืนันดีใจ นี่บอกว่ากูก็ดีอะไรอย่างี้มาไหมาไหมาไหเอ๊ะบอกให้มาหนบอกให้มาไหไงเอ๊ะไ่พูดไม่รู้เรื่องเลยักอหนนไยกบบนี้ชาพี่จ๋าแล้วกูจะเขียนคิ้วูกเนี้ยเขาหลอกตาเง อชีช้าขอบคุณนะครับบ้านน้องปูแล้วก็บ้านน้องหด้วยนะมาคืนนอนไ,นไม่รับเชิญหวยกันกันซัมประซา้ากำลันคนไป,ป้ายใน มันไม่ถึงโกตั้งแต่ว่าคืนแล้วคุณเป็นใครเนี่ยได้าทำกับนอย่างนี้ได้ยังไงไม่รู้ตั้งว่าฉันเป็นใครรู้หรือเปล่าว่าฉันไม่ช่ไอ้แก่ที่ไปร้องเพงไม่หมดสิเล่นดีๆเล่นไปไม่ลูกบัววง น้อง,งสาวครูพี่มือมีคนีอะไรชื่อมีมีมือีมือสี สีไปเจอคุณก็ดีเลยไปไปไปมือสีไปเพื่อเขาเปิดสีล่างลัษณะท่าทางนั้นไม่ใช่มาจากไหนมาจากไหนผมหรอเขาเออมาจากไหนเด็กวัด

มาเพื่ออะไรกูเลยลองเข้าไปดูก็ไรเนี่ยไอนซี้น้องสาวพี่ไม่ได้เหรอ